สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นของชาวราศีธนูนะ หน้าที่การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะ นี่ มาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยดีกว่า หัวข้อของการงานค่ะ ชาวธนูการงาน ในเดือนนี้แหละ มิถุนาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มค่ะ เด้งออกมาเลยหมวยเลือกนะ อัศวินถือถ้วยค่ะ Temperance 5 ไม้เท้าค่ะ The Empress เห็นอะไรไหม นี่ งานปัง แต่ว่ายังมีความสับสนในตัวเองอยู่ว่าจะทำได้ไหมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบข้างด้วยนะคะ ในเรื่องของงาน อาจจะมีในเรื่องของต่างชาติต่างภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะ Temperance แล้วก็6เหรียญ คุณทำได้นะคะ แต่เป็นความคิดที่ กังวลไป กลัวว่าจะทำไม่ได้ ใช่สำหรับเป็นสีไม้เท้า ทำได้แล้วก็สำเร็จด้วยนะคะ มีเหมือนแบบ การเลี้ยงเฉลิมฉลองอ่ะ คือสิ่งที่คุณทำมามันถูกทางแล้ว แล้วก็ทำต่อไปเลย ไม่ต้องกลัวว่า มันจะสับสนว่าบางทีอาจจะเหมือนแบบขาดความมั่นใจว่าจะทำได้หรือไม่ได้เงี้ยนะคะ ด้วย สภาวะรอบข้างนะคะ แต่คุณทำได้แน่นอน แล้วก็ลูกน้องบริวารนะคะ ที่อายุน้อยกว่าเนี่ย6เหรียญนะหมายถึงตรงนั้นนะคะ เขาจะมาช่วย นะ เขาจะมาช่วย support ในเรื่องของงานที่ทำให้คุณเป็นสี่ไม้เท้า มีความชัยชนะแล้วก็ เลี้ยงเฉลิมฉลองกันในที่สุดเนาะ นะเดี๋ยวหมวยจะให้ไพ่สามก๊กช่วยนะคะ ว่างานเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้าง รวมถึงสภาวะรอบข้างและตัวคุณที่คิดจะตัดสินใจ และผลลัพธ์ในอนาคตมันจะออกมาเป็นอย่างไรเนาะ ปัญหาที่ถาโถมก็อย่างที่หมวยบอกแหละตรงกับ5ไม้เท้าที่เกิดขึ้นในความคิดที่สับสนนะ มายา หมวยกำลังจะบอกว่า ถ้าทำสังคม มันก็ต้องมีในเรื่องของมารยาบ้างเนี่ยแหละ แต่ว่าคุณรู้ที่จะต้องใช้มันยังไง รู้จักใช้มันยังไงในเดือนนี้นะ แล้วก็จะมีความก้าวหน้าอย่างสี่ไม้เท้าที่เกิดขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอน ชาวธนู เดินหน้าต่อไปนะคะ ในความคลุมเครือนั้น อย่าให้ตัวเองจิตตกแล้วก็เสียเซลล์แล้วก็จัดการแบบผิดๆมันจะทำให้แบบว่า พังได้ นะคะด้วยมายาทั้งหลายเหล่านั้นแหละ ก็ นิ่งเงียบเสียตำลึงทองนะ ก็อย่าไขว้เขวกับมารยาตรงนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่าว่า การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ของชาวธนูนะ <coughs> มีน้ำเปล่าหิวน้ำ โอเค น้ำหมด ขออนุญาตนะคะ แป๊บนึงนะ อ้อลืมบอกไปนะคะว่า น้องดอลล่าก็มานะคะ สวัสดีทุกคน มาทุกคลิปแหละค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าบางคลิปไหนหมวยรีบที่จะอัดแล้วก็ไปอาบน้ำพักผ่อนเนาะ การเงินนะคะของชาวธนูจะปังไหมในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เสียงค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าไปข้างนอกเพิ่งกลับมา เด็กถือดาบค่ะ 6ไม้เท้า High Priestess นะคะ The Wheel of Fortune <coughs> 2ดาบค่ะ และ4เหรียญ อาจจะมีเรื่องที่ให้ต้องตัดสินใจคนที่อายุน้อยกว่าได้หมดทั้งเรื่องงานเรื่องความรักเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะมีความคลุมเครือในทุกๆด้าน การงานอาจจะส่งผลกระทบมาในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการใช้เงินนะคะ แต่เร็วๆนี้จะมี การเปลี่ยนผันดวงชะตาของคุณนะคะ จะทำให้คุณน่ะคิดและตัดสินใจได้เหมือนแบบว่าหมุนเป็น infinity ได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน และทุกอย่างก็จะ success เป็นสี่เหรียญนะคะ เก็บเงินได้อยู่ หัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ชาวธนู เป็นเรื่องของความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรัก เริ่มค่ะ 8ถ้วยค่ะ The Moon 5ดาบ ราชินีถือดาบนะคะ The Chariot ค่ะ <laughs> ความรักมาจากแดนไกล แล้วก็ความรัก บางคนเลือกที่จะหันหลังแต่ก็เหลียวกลับมามองนะคะ เหมือนแบบเป็นห่วงแหละ อาจจะเป็นคนเก่านะคะ ที่คุณเลือกที่จะ move on ออกมานะคะ คุณมีความสับสนในการเรื่องตัดสินใจกับความรักครั้งนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า คุณรู้จักมา เขาอาจจะเป็นต่างชาติ หรือว่ามีความแตกต่างกับคุณ เช่นเรื่องของอายุ เช่นเรื่องของพื้นเพการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ ตรงนี้มันเด่นที่หมอต้องพูดก็คือว่า Chariot มันจะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารออนไลน์โลกโซเชียล บางท่านบางคนรู้จักกันทางแอปก็คัดกรองสกรีนดีๆนะคะ ถ้าเจอคนที่ดีก็โอเคไป แต่ถ้าเจอคนไหนที่ไม่ดีหลอกลวงเรื่องให้รักแล้วก็เสียเงินนะคะ ก็มีสตินะคะ ไทม์ไลน์ของมันก็เหมือนแบบว่า ดูไประยะเวลาหนึ่ง 3 เดือน 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ แต่ว่าคุณจะมามุ่งโฟกัสในเรื่องของ Chariot เนี่ยแหละ คนที่ห่างไกลกัน คนที่รู้จักกันมาเหมือนแบบว่า ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ มาดูนะคะว่าไพ่ Oracle นะคะ Romance Angel หวานจะบอกอะไรบ้างนะคะ Past Life Past Life โอเค เดี๋ยวมันค่อยพูดเนาะ Pay attention to red flag นะคะ Free yourself ค่ะ Passion Trust นะคะ Deception และใต้สำรับเป็นอย่างที่หมอบอกเมื่อกี้ งมงิมว่า Past Life Relationship นะคะ เป็นคู่ในอดีตชาติที่กลับมา หมายถึงอะไร เป็นถึงคนเก่าได้ด้วยเหมือนกันเนาะ ก็ ยังตัดไม่ขาดถ้าหมายถึงคนเก่า มันจะมีการที่เหมือนแบบจับผิดกันได้ จับโกหกกันได้นะคะ เลือกที่จะหันหลังเดินออกมา แต่คุณรู้ไหมว่า หนึ่งในนั้นน่ะก็ยังมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันได้อยู่แหละ เพราะว่าความรักมันยังคงมีอยู่ และคุณเป็นคู่ในอดีตชาติที่เหมือนแบบว่าใช้ คู่กรรมคู่บุญมา มันยังไม่หลุดพ้นนะคะ แต่ว่ามันเกิด แดงขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าอีกในหนึ่ง ถ้าเป็นคนในปัจจุบันเพิ่งคบกันนะคะ ก็มีการวนกลับมาได้ อย่างเป็นเรื่องของ past life นะคะ ในอดีตชาติที่ ยังผูกติดกันอยู่นะคะ ยังต้องพบเจอกันอยู่ประมาณนี้ ยังต้องติดสื่อสารกันอยู่ มันยัง ในเรื่องของจิตวิญญาณยังตัดกันไม่ได้ประมาณนี้นะคะ มา คำตอบของนางฟ้านะคะ จะให้คำตอบอะไรบ้างนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูนะ เริ่มค่ะ It's up to you ค่ะ Ask for help for other นะคะ With เดี๋ยวก่อน Perfect timing ค่ะ แล้วก็ get more information ค่ะ ใต้สำรับนะคะ Listen to your attention นะคะ ก็แล้วแต่คุณธนูเลย เพราะว่าความรักคุณสามารถ ทรายได้นะคะ แล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะนะคะ ที่จะเรียนรู้ศึกษา หาข้อมูลซึ่งกันและกันนะคะ เชื่อมั่น attitude ของตัวเองมันมาถูกทางแล้ว ไปต่อได้กับคนคนนี้นะคะ โอเค สุดท้ายแล้ว ไพ่ Zodiac จะบอกอะไรบ้างนะคะ เป็น guideline กับคนโสดก็ได้นะคะ ว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกันบ้างนะคะ Gemini ค่ะ ราศีมิถุน Aquarius ค่ะ ราศีกุม Scorpio นะคะ ราศีพิจิก ก็มีทางธาตุน้ำนะคะ ธาตุลมที่มาเด่นนะคะ ก็ขอจบชาวราศีธนูแต่เพียงเท่านี้นะคะมวยดูเป็นแบบโดยรวมทั่วไป general reading อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีธนูบางท่านนะคะ ถ้าตรงก็เอาไปเป็น guideline ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากดูแม่นยำเจาะลึกจริงๆนะคะ ก็ทักไลน์ ID หมวยมาได้นะคะ ที่สำคัญอย่าดูเพียงอย่างเดียวนะ มากดไลค์กด Subscribe นะคะ มากดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะ ว่ามูเต Tarot by หมวยหมวยมาแล้วนะคะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่อง TikTok มาดูมากดเพิ่มเพื่อนได้มาส่องได้นะคะ หมวยมีเวลาให้กับตรงนี้เต็มที่ละ เร็วๆนี้ก็จะมีการไลฟ์สดหรือว่าอาจจะฝาก product ให้ด้วยเนาะ เพราะว่า เวลาส่วนตัวเนี่ยที่จะมาทำโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าค้าขายเพิ่มเนี่ยมันมีมากแล้วก็ทำเต็มที่ให้กับตรงนี้ มันคือสิ่งที่หมวยรักนะคะ หมวยเลือกที่จะทำในสิ่งที่รักที่มีความสุข บางคนอาจจะคิดได้เร็ว อาจจะคิดได้ช้าเหมือนหมวยเนี่ยนะคะ 41 แล้วก็โอเคก็ ถ้ามีความตั้งใจ แล้วก็เชื่อมั่นว่า I can do it ก็ทำได้นะคะ ความสำเร็จของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ขอให้ลองลงมือทำก่อน เรียนรู้ก่อนนะคะ ว่าเราสามารถทำได้ไหม คนที่ลงมือทำอะค่ะ มันไม่มีคำว่า perfect มันไม่มีคำว่าถูกต้องเสมอ มันมีคำว่า แก้ไขตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ คนเก่งสำหรับหมวยนะคะ คือคนที่แก้ไขปัญหาทุกๆเรื่องได้เก่ง อันนั้นแหละคือคนที่เก่งสำหรับหมวย แล้วก็ตามจิตวิทยาทั่วไปนะคะ มันไม่มีอะไรที่ perfect แล้วมันไม่มีอะไรที่มนุษย์ที่เกิดมาจนถึงปัจจุบันลมหายใจของเราปัจจุบันเนี้ยไม่มีอะไรที่จะมีปัญหามาให้เราแก้นะคะ ทุกอย่างมีปัญหาให้เราเรียนรู้ ให้เราได้เติบโตนะคะ หมวยชอบคนเก่ง คนเก่งสำหรับหมวยในทุกๆคนในชีวิตที่เข้ามาแม้กระทั่งเรื่องแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมวยจะคัดกรองตรงที่ว่า เขาเก่งในการแก้ปัญหาไหม แค่ของปัญหาชีวิตเขาก็พอค่ะไม่เกี่ยวกับของหมวยเลย อันนั้นแหละคือคนเก่งสำหรับหมวย ไม่ว่าเรื่องอะไรที่มากระทบกับตัวเองนะคะ คนเก่งเท่านั้นมีสติเท่านั้นนะคะ นั่นแหละคือนิยามของคนเก่ง ถ้าลงมือทำด้วยตัวเองแล้วนะคะ ไม่ใช่เหมือนแบบไม่ลงมือทำเลยแล้วมาตรวจสอบแล้วก็จับผิดคนอื่น อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่คนเก่งนะคะ เป็นคนขี้ขลาด แสดงออกมาด้วยความขลาดเขลานะคะ ไม่ได้ลงมือทำจริงๆ แล้วไม่รู้เข้าใจท่องแท้ มันก็เหมือนกับบอกว่าการบริหารของตัวเองบกพร่องเนาะ ก็ฝากเอาไว้คิดนะคะ แล้วก็ชาวราศีธนูสามารถเดินไปต่อได้นะคะ คู่ของคุณคือคู่ที่แท้ทรูนะคะ คู่ในอดีตชาตินะคะ ก็ขอจบชาวราศีธนูทั้ง3หัวข้อแต่เพียงเท่านี้นะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย